ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลืมอิ่มค่ะ ถนนหมื่นหาร อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี แยกโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตก น้ำใส ต้มยำ แล้วก็มีเย็นตาโฟ ก็เป็นรสที่เราทานกันอยู่แล้วที่บ้าน พอทำมาขายแล้วก็ลูกค้าก็ชอบนะคะ ก็เขาก็กลับมาทานอีก ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติของเราจะปรุงอยู่แล้ว มันก็กลมกล่อมของมันในในรสก๋วยเตี๋ยวเรือคือจะออกเผ็ด เปรี้ยว เค็ม ส่วนถ้าต้มยำก็จะเป็นหวาน หวานเปรี้ยวนำ ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการ ถ้าเป็นหมูก็จะมีลูกชิ้น ตับ หมูสด ถ้าเป็นเนื้อก็จะมีเนื้อเปื่อย เนื้อสด ลูกชิ้น ใน ยี่สิบ บาทเนี่ย แล้วน้ำดื่มที่ร้านที่ก็น้ำฟรี ก็คือ ยี่สิบ บาท ก็อิ่มค่ะ มีผักสดให้ฟรี ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ ธรรมดา ยี่สิบ บาท พิเศษ สามสิบห้า บาท ปีนี้ปีที่ สิบสาม แล้วค่ะ เปิด เก้าโมงเช้า ปิด หนึ่งทุ่ม ยกเว้นวันอาทิตย์ ปิด สี่โมงเย็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลืมอิ่ม ถ้าแวะมาสุพรรณบุรีก็แวะมาทานได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ